โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ผม BDU Boss เดเรามาจะแข่งกัน 450,000 โอเค เราเตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงสนามครับผม เราเป็นนักแข่งหน้าใหม่เข้าสู่ซูชิบอย เขาเรียกเราว่าซูชิบอยนะ เราทำการลงสมัครลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน
3、2、1。
โอเค มา ดิฟ โอเค พยายามเข้ามาแล้ว ลีดมา ลีดมา โอ้โห ตุด หลุดโค้ง โอ้โห ถลอก ปอกเปลือก อ่ะ ไปไหม ตามไหม ตาม ตาม ตอนนี้เรากำลังจี้อยู่ ไม่จำเป็นที่ต้องแซงหน้าก็ได้นะครับผม เราสามารถที่จะ ขับจี้ตามแล้วเราก็เอาคะแนนดิฟให้เราให้มันเยอะๆนะครับผม มา รอบนี้แหละ ต้องผ่าน เอาวะ มันเสียหลักแล้ว กระแทกตูดกันนิดๆหน่อยๆก็เรียกว่าแก้มก้นทางข้างซ้ายจุบไปที่ใบหน้าเขา <laughs> แก้มตูดรถนะครับ อย่าคิดเป็นแก้มตูดอื่นนะ โค้งโค้งโค้งใจเย็น นะอยู่การดิฟที่ดีที่สุดก็อยู่แค่นี้ครับ เกียร์2เกียร์3รอบนี้ลายสวย สวยเว้ย สวย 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 รถเกือบหยุดหมุน หยุดแล้วแหละ ต้องบอกตามนั้นว่ามันหยุดแล้วแหละ โอเคปะ มา คะแนนยังเป็นรองครับ คะแนนยังเป็นรอง แต่ตอนนี้เราขึ้นนำนะ มันตามตูดเราอยู่ ตามตูดเราอยู่ สะบัดตูดซ้ายตูดขวา เอ้า โอ้ยังไม่ไหวป่ะ เอามา มา ตรงนี้แหละ โค้งนี้ ลายดี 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 งาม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  อ๋อ ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ โค้งข้างหน้า หักศอก ก็ไปถึงหักศอก โดนปุ่มอีกแล้ว ปุ่มแต่ เอาวะ มา ไม่มันก็เราครับ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะชนะไหม แต่คะแนนเรายังตามอยู่นะครับ แต่ว่าเราแค่ขึ้นนำมันเฉยๆ ถ้าเราขึ้นนำไปแต่คะแนนเราไม่นำอ่ะ เราก็แพ้อยู่ดี ตอนนี้คะแนนเรานำแล้ว เสียสมาธิมากเลยครับ เวลาดูคะแนนไปด้วย แต่เราใจหนึ่งก็ลุ้นว่าคะแนนจะถึงไม่ถึง ไหนๆทั้งดิฟด้วย แล้วก็ดูคะแนนด้วย เอาตัวนี้ต้องช้าๆหน่อย สไลด์ลงมาเล็กๆน้อยๆ ดิฟระยะสั้นๆ วิ่งมาตามมาแล้วว่าเร็วมาก อย่างว่ากำลังแรงมามันเยอะกว่าคันนี้ โอ้ย เฉียวเฉียวเฉียว เอ้ย เกือบหลุดโค้ง โอเค ยังอยู่ในลายที่สวยงาม โอ้ย กระตูดกระแทกไปนิดนึง ไปครับ เอาครับ เลี้ยวขวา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  โอเค โอเคมาซ้าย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  หลุดโค้งหลุดโค้งหลุด ตัวเกือบกระแทกขอบ หลุดไปนิดหลุดไปนิด ป้ายไม่เอาไว้แล้ว <laughs> ป้ายข้างทางใครเอามาตั้งไว้ตรงนี้มันเกะกะข้าน้อยนะขอรับ ไปดิฟ เอ้ยลายสวยรอบนี้สวยรอบนี้สวยสุดสวยสุดสวยเลยสุดสวย โอเค โอเคอ่ะ ไป โอ้โห สวยงามโอ้ยหมุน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  เสียงอะไรวะ เสียงดนตรีเหรอ ไป โอ้ย ด้านข้าง ไม่เอาไว้แล้วครับให้มาทะลองปอกเปิกโอ้ยโดนอีกแล้ว โอเครัดสนามไปสุดๆโอ้ย อ๋อเสียงนกร้องเสียงนกร้องไป ไปเสียงดิฟ โค้งซ้ายโค้งซ้ายซ้ายมาอย่างสวย สวยครับสวยครับสวยข้างหน้าเลี้ยวขวาอีกที สวยสวย เอ้ยตูดเกือบชน ถือว่าสวยนะดิฟก็สวยอยู่โอ้โหแม่งเลยไม่น่าชมตัวเองเลย เอาวะ เอาวะของก็น่าเป็นโค้งแบบดิฟหักศอก ดิฟ โอ้ยรถเกือบหยุดหมุน ยังพอได้ยังพอได้ โอเคครับยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ไกลแล้วไกลแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ย มาเอ้ยโอ้โหด้านข้างแม่งเอ้ยกระแทกเยอะ นำทางอยู่ โอเค รอบนี้เราชนะผมหลายรอบนะกว่าจะได้ชนะเนี่ย โอเค มา เราจะไปทำการส่งเต้าหู้กัน ไม่ใช่เต้าหู้ ส่งซูชิกัน เราเป็นซูชิบอยจากร้านซูชิเนี่ยแหละ วันนี้เราก็รีบขึ้นเขาอีกแล้วครับ จะไปส่งของบนเขา ป้าย แห่งเอ้ย ตรงนี้ไม่เคยสัมผัสได้สักที เดี๋ยวมันต้องได้สักวันนะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าจะโชว์ฝีมือของซูชิบอยสักหน่อย เพิ่งจะชนะมาเลยนะ เอา drift โชว์สักหนึ่งที เอาเรียบร้อยด้านข้าง <laughs> ด้านข้างไปแล้ว เอาโค้งหน้า เอามาแก้ตัวเอ้ย เรียบร้อย ลวดหนาม ลวดหนามข้างทาง เอาใหม่ โค้งนี่แหละ สวยๆ มา ข้าจะเป็นเทพแห่งอากินะ ไม่น่าจะได้ ฝีมือนี่ไม่ได้ใกล้เคียงคาทอคุมิเลยนะ ฝีมือผมนี่น่าจะอยู่ประมาณอิสกิ ทำไมไม่เปลี่ยนชื่อเป็นอิดบ็อกซ์เลยล่ะ อีดิฟ เฮ้ย แต่พูดถึงเกมนี้ก็ถือว่าสนุกมันดีใช้ได้นะในการแข่งขัน แต่ว่า บางอย่างมันก็เข้าโค้งยากไปนิด เพราะบางทีเรายังไม่รู้หลักพอเรา drift เป็นมัน drift ได้มันสนุกนะ มันดี โอเค อันนี้ผมก็ใช้จอยเล่นนะครับผม ใช้แป้นคีย์บอร์ดบอกเลยว่าเน่ากว่าเดิม เยอะ drift มายังสวย ยังสวยอยู่ สวยสวยสวยลายคมๆ ลายสวยงาม drift ซ้ายทีขวาที อ้าว เหมือนคนเมาอ่ะ <laughs> แต่ผมไม่ได้เมานะ ไม่ได้กินอะไรมาเลย ตำรวจช่วยผมได้ครับ ผมไม่ได้เมานะ ไม่ได้เมาครับ แต่ว่าอาการขับรถนี่แบบ เหมือนคนเมามากก็สายไปสายมาซ้ายทีขวาที เป็นการ drift ครับ drift ครับคุณตำรวจ ผม drift อยู่ อ๋อ drift ในสิสาธารณะใช่ไหมอ๋อโดนสิ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย โอ้ย เร็วมากก็คุมไม่อยู่นะ เฮ้ย เอ้ย drift ขวา เอ้ย เบรกด้วย โอ้โห ซูชิกูดแล้ว ตอนนี้ สภาพซูชิก็ยังพอได้ ถ้าเราทำได้ perfect นี่มันน่าจะ ซูชิเราก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ เอ้ย ตอนนี้ก็ได้อยู่ ซูชิก็ยังอยู่ถือว่าดี แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดเราไม่กระแทกไม่ชนอะไรเลย มันก็เหมือนของทาคุมิเลยอันเนี้ย โอ้โห รถกระโดด โดนอะไรเข้าไปวะ ถ้าของทาคุมิก็จะประมาณแบบว่าใส่ไว้ในแก้วน้ำขับไว้อย่าให้น้ำหกออกมานะ ซูชิ อันนั้นเต้าหู้เละเทะ อันนี้ก็ซูชิก็เละเทะนิดๆหน่อยๆ โอ้ จะจอดเบรกทีชอบไปโดนแต่โอเคป่ะ เดี๋ยวเวลาขับลงไปแล้วซูชิเรา ก็ยังอยู่นะเรามาส่งซูชิแล้วก็เหมือนรับซูชิไปอีกที่หนึ่งเหรอเห็นนะมันเขียนว่าซูชิ เอ้ย drift downhill downhill drift ลงเขา drift ลงเขา drift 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 แม่งเอ้ยประคองยากเร็วมากก็ไม่ไหว ช้าไปก็ดับ ต้องอยู่ประมาณปานกลางนี่ครับ ล็อกขอบไว้เลย เอ้ย เอาคะแนนเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนไป สวยๆครับสวยๆ drift ทีซ้ายทีขวาทียังได้อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหนื่อยแล้วเราค่อยหยุดพัก เมื่อถึงเป้าหมายเมื่อถึงที่หมาย โอเคโอเคโอเคซ้ายทีขวาทีเอาคะแนนก่อนเอาคะแนนขึ้นหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆมันจะได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยมันอยู่ที่การส่งซูชิของเราครับถ้าเราส่งซูชิได้ดีก็ เราก็จะได้ตังค์ดี ถลายไปไกล แต่อย่างน้อยก็ไม่ชนอะไร หรือเปล่า ยังไม่ส่งยังไม่ชน โอเคผ่านแล้ว 290,000 นะ โอเคครับมาสถานที่ต่อไปของเรา จะไปตรงไหนดีเดี๋ยวดูในแผนที่ก่อนว่าเรา ไปจุดไหนได้มั่ง เดี๋ยวนะอันนี้กลับไปที่มันลงรถที่เราอยู่ใกล้ๆเปลี่ยนสีไปลงรถอันนั้นน่าจะเป็นที่ซื้อรถอีกไม่นานผมจะซื้อรถคันใหม่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ถอยหลังก่อนถอยหลัง รู้สึกว่าไปคนละทางเลยนะเนี่ย ดูใหม่อีกทีดิ ถ้าวิ่งไปทางนั้นมันก็ได้นี่อ่ะตัวนี้ แข่งรถ 260,000 ไปเอาตังก่อน พอขาดอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะ ทำฝันให้เป็นจริง เราจะไปเอา จะไปอีก ที่หมายหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างทางนี้ก็ดูฉากวิวสวยๆไปแล้วก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอเงียบพักมั่งนะ 998 909อ๋อ มันต้องอันนี้อ่านก่อน 995 998 1000 แล้วบอกว่า เฮ้ย วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ไม่เลวนะ เอาวะ มา
3、2、1。
เป็นอะไรที่โคตรหงุดหงิด เอา รอบนี้แล้วว่ามา แม่งหลายเทคแล้วนะ โค้งแรกสำเร็จ โค้งที่สองมา อย่างได้สวยงาม ไม่ค่อยชอบไอ้รถคันนี้เลยไอ้คันสีเขียวเนี่ย ผมอยากจะเล่นคันอื่นมากเลย มา โค้งที่สามมา ดิฟ สามไป สี่ต่อ สี่ต่อ โอเค อย่างน้อยมันก็ยังได้วะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ซ้ายทีขวาทีบอกเลยเป็นเกมที่โคตรเครียด เล่นได้หงุดหงิดมาก พยายามทำไอ้คะแนนเนี่ย ให้มันได้ เอ้ย หลุดโค้ง หาเอ้ย หลุดก็ช่างแม่งอะโค้งนึงไป ผมไม่เป็นไรแล้วมั้ง ไปโค้งข้างหน้าต่อ3 2 1เฮ้ย อันนี้ยังได้นี่สวยๆแต่ว่าคะแนนได้แค่นั้นเองว่ะ ไอ้โค้งสุดท้ายเนี่ยดิเอ้ยรถก็เยอะมา โดนแต่เยอะเอ้ย พลาดไป2โอเคพอโอเคนี่แหละ จะเอา 260,000 ได้แค่ 20,000 พอ 26,000 อ่ะที่ต่อไป มีแถวนี้มีอันไหนที่น่าไปไหม อันนั้นแข่งอะไรไม่รู้ แต่ว่าเรา เอาไว้ก่อน ถ้ามีใกล้ๆสุดก็มีแค่ตรงนี้เนาะ ไอ้รูปแมงป่องเนี่ยงั้นเอาไปตรง รูปแมงป่องนี่แล้วกัน เดี๋ยวจะไปตรงนี้แหละ จัดเลยครับไป เดี๋ยวผมขับไปก่อนเดี๋ยวผมขอกินขนมบ้างแป๊บนึงนะ โอเค ค่อยๆไปถ้าขับเรื่อยๆธรรมดาอย่างเงี้ยไปแต่ว่าบอกเลยเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากวิวสวยมากถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจ โอ้ยแม่งเอ้ยหันไปมองทางอื่น ดูโค้งเลยมาดูขนม ขับรถไปกินขนมไปไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะเป็นแบบเมื่อกี้ ไปบึ้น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 ดิฟ ตันข้างล้วนๆ โอ้ยประตูรถ กะจะไม่เอาไว้แล้ว มาดาวฮิล แห่งเขาอากินะ ในแฮพิน5โค้งลวดไป โค้งนี้สวยโค้งนี้สวยอยู่ เอาโค้งหน้า พร้อม โค้งนี้เป็นไง เป็นการถลอก โค้งแฮพิน5โค้งลวด แล้วก็ดิบขวา โอ้ย สวยสวยสวยยังได้อยู่ยังถือว่าสวย แต่ตัวนี้มันน่าจะเกิน5แฮพินนะน่าจะสัก6แฮพิน6โค้ง ไม่6ก็5ต้องไปดูในแผนที่ใหม่ ไปดิฟดิฟ โอเค เฮ้ยเสียวเสียว เสียวชนนั่นนะ ไปเรื่อยๆลากยาวๆ โอ้โหโดนแตกอะแม่งเอ้ยกระแทกด้วย โอเคเขาเราจะถึงเป้าหมายแล้ว ต้องบอกเลยเกมเล่นเกมแข่งรถเนี่ยเป็นเกมที่แบบใช้สมาธิเยอะมากโอ้ยแม่งเอ้ยขนาดใช้สมาธิเยอะนั่นเนี่ยอย่างขนาดนี้ถ้าใช้สมาธิน้อยๆจะเป็นยังไง ไม่อยากจะนึกเลยแหละ ถึงเป้าหมาย เลย ถอยกลับมาถอยมา แล้วก็พุ่งเข้าไป บัมก็ให้
3、2、1。
แม่งหลายรอบแล้วนะ เอาไปมา อี โดนไตแล้วฮะเอ้ย โอเควะ ยังได้อยู่ ขึ้นที่หนึ่งแล้ว โอ้ย เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้เกือบ โอเคผ่านแล้วทีโคตรเหนื่อย ฉัน จะต้องเป็นราชาแห่งหุบเขานี้ให้ได้เลย ประมาณนั้นเราจะเป็นราชาแห่งหุบเขา โอเค เดี๋ยวเราพักกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ใน วิดีโอตัวหน้านะแล้วผมจะไปซื้อรถใหม่ สวัสดีครับ